นี่นะครับรถกอล์ฟใช้กล่องเคอร์ติส1266นะครับ ของยี่ห้อมาเชลนี่นะครับ คือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยคือถ้า เนี่ยเห็นไหมตัว นี่จะระเบิด IC ไอตัว C ระเบิดแล้วก็ ตัวเฟสก็จะช็อตนะครับข้างล่างเนี่ยผมสังเกตดูหลายคันแล้วถ้า ใช้ลิเธียม แบตลิเธียมเนี่ย ผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีปัญหาตอนที่ว่า เวลาทางขึ้นทางชันหรือการ ลงนะครับ เพราะเนี่ยผมเจอปัญหาเนี่ยหลายคันแล้ว การพอเปลี่ยนมาใช้ลิเธียมแล้วจะเจอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เนี่ยแรงดันตรงนี้จะเป็นแรงดันนะครับแรงดันไฟเลี้ยงนะครับ เลี้ยงระบบกล่อง พอเปลี่ยนมาใช้ลิเธียมเนี่ยจะเจอปัญหาเนี่ยบ่อยมาก ในการขึ้นทางชันหรือการเบรกการหน่วงเบรกนะครับ ไม่รู้ว่าแรงดันของลิเธียมจะเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับก็ ถ่ายเก็บไว้ให้เป็นสำหรับผู้ที่จะ ไม่ทราบว่าใครเจอปัญหาบ้างครับใช้ลิเธียมแล้ว เจอปัญหานี้ไหม โอเคครับถ่าย แชร์เป็นประสบการณ์ไว้นะครับ สำหรับรถกอล์ฟ นะครับ